เรามาอธิบาย วัฏจักรอัดไอที่รูปที่ สองจุดสาม อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นวัฏจักรอัดไออย่างง่ายนะครับ ที่ อุณหภูมิที่ความดันแล้วก็ที่ entropy ต่างๆนะครับ ของสารทำงานหรือน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ก็เริ่มต้นที่นี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นของผสมเนาะเนี่ยที่เขาบอกเป็น liquid and vapor นะครับ เป็นของผสมความดันต่ำอุณหภูมิต่ำ อันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ลบ ห้านะครับ จังหวะที่ของไหลเนี่ยวิ่งเข้า เข้าเข้าคอยเย็นตรงนี้ evaporator ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นจังหวะที่เป็นของผสมระหว่างของเหลวและไอ ก็แปลว่ามันกำลัง กำลังเดือดอยู่แหละ แต่ว่าเดือดอยู่ที่อุณหภูมิลบห้าองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ อ่ะเราก็สมมติอันนี้คือ ตู้เย็นแล้วกัน ไอ้ขดท่อตรง evaporator เนี่ยก็คือขดท่อที่อยู่ตรงช่องฟรีซนั่นแหละนะครับ ที่วนอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละ มันก็รับความร้อน จากในตู้เย็นเข้าสู่ตัวมันใช่ไหม งั้นส่วนที่เป็นของเหลวเนี่ยตัว liquid อ่ะก็จะระเหยไปเรื่อยๆกลายเป็นไอนะครับ ตอนที่ออกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอหมดพอดีนะเขาใช้คำว่าเป็นไอแห้ง ก็คือเป็นไอล้วนๆไม่มีหยดของเหลวปนนะครับ ก็จะเป็น saturated vapor นะครับ อุณหภูมิก็คงที่เพราะว่า เพราะว่าจังหวะที่ เอ่อ ของ ของไหลมันเปลี่ยนสถานะเนี่ยอุณหภูมิความดันมันคงที่นะครับ ก็เกิดที่ลบห้าเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้มันรับมันรับความร้อนจากในตู้เย็นมาเก็บไว้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตระดับพลังงานในตัวมันหรือ enthalpy เนี่ย ก็จาก สองร้อยห้าสิบ เนี่ยกลายเป็น สามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็แปลว่ามันเอาพลังงานเก็บในตัวมันละ แต่ว่ามันเนื่องจากความร้อนที่รับเข้าไปเนี่ยเป็น ความร้อน แฝงของการกลายเป็นไอนะเป็น latent heat of vaporization นั้นมันก็เอาไปเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเพื่อเปลี่ยนสถานะอย่างเดียว อุณหภูมิก็เลยไม่เพิ่มนะครับ ทีนี้ น้ำยาแอร์ลบห้าองศาเก็บความร้อนไว้ในตัวเรียบร้อย มันจะเอาไปคายทิ้งหลังตู้เย็นได้ยังไงนะครับ เพราะว่าข้างนอกอุณหภูมิก็ยี่สิบกว่าสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวน้ำยาเองเนี่ยอุณหภูมิแค่ลบห้า เราก็เลยต้องเพิ่มอุณหภูมิครับ แต่ว่าวิธีเพิ่มอุณหภูมิก็คือใช้คอมเพรสเซอร์มาเพิ่มความดันนะครับ เพราะฉะนั้น เวลามันเพิ่มมันก็เพิ่มทั้งความดันและอุณหภูมิเนาะ ตรงนี้เราก็ใส่งานเข้าไปนะครับ เป็นงานคอมเพรสเซอร์แล้วใส่เข้าไป ก็ เราจะเห็นว่า ระดับพลังงานมันสูงขึ้นนะ เพราะว่าเราใส่ใส่พลังงานเข้าไปใช่ไหมอัดปึ้งเนี่ยระบบระดับพลังงานก็สูงขึ้นนะ enthalpy สูงขึ้น แล้วความดันก็จะสูงขึ้นตาม ตรงนี้นี่เขาไม่ได้บอกความดันเท่าไหร่เนาะแต่ว่า มันก็ น่าจะอยู่ต่ำกว่า บรรยากาศนิดหน่อยนะต่ำกว่าหนึ่งบาร์นิดหน่อย ตอนอัดขึ้นไปปึ้งเนี่ยก็เป็น แปด บาร์กว่าๆกับ เก้า บาร์นะครับ ก็จะเป็นไอร้อนยิ่งยวดจะถูกอัดกลายเป็น superheated vapor นะเอาใหม่ ไออิ่มตัวตรงนี้นะครับ จะถูกอัดให้กลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะ superheated vapor ความดันสูงขึ้น ระดับพลังงานสูงขึ้น ทีนี้ เมื่ออุณหภูมิมันสูงแล้วเนี่ย เช่นเนี่ยอยู่แถวๆสามสิบห้าอย่างเงี้ย มันก็ออกไปคายความร้อนสู่สิ่งแวดล้อมข้างนอกที่ ยี่สิบ กว่า สามสิบ ได้ละนะครับ มันก็คายความร้อนออกมานะครับ เพราะฉะนั้นไอร้อนยิ่งยวดเนี่ยก็จะลดสถานะลงกลายเป็นไออิ่มตัว นะครับ เนี่ยตอนวิ่งผ่านก็จะเป็นคอยเหมือนกันนะ กลายเป็นไออิ่มตัว กลายเป็นของผสมอิ่มตัว แล้วก็เขาออกแบบว่าให้ออกมาเป็น ของเหลวอิ่มตัวนะครับ อันนี้เราเห็นความดันคงที่ ก็หลักเดียวกับตัวนี้นะครับ ตอนที่มันควบแน่นเนี่ย ตอนที่มันควบแน่นเนี่ย มันก็คาย latent heat of condensation ออกมานะครับ ซึ่ง latent heat of condensation กับ latent heat of evaporation เนี่ย มันคือค่าเดียวกันแหละ แต่มันคนละทิศทางแค่นั้นเองนะครับ พอมันคายความร้อนออกปุ๊บ ก็เป็นของเหลว ตอนนี้ตรงนี้ระดับพลังงานเราสังเกตนะ ระดับพลังงานมันต่ำแล้วนะ กลับมาเป็น สองร้อย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมละ เพราะมันคายพลังงานทิ้งไปละ แต่ตัวมันเองยังอยู่ที่อุณหภูมิสูงอยู่ นะครับ เราจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นลบห้าเหมือนเดิม แล้วจะได้กลับมารับความร้อนในตู้เย็นได้ ก็ผ่านกระบวนการตรงกันข้ามนะครับ กับคอมเพรสเซอร์นะ เราก็ลดความดันมันลง พอความดันมันลดอุณหภูมิก็จะลดด้วย มันก็จะกลับจาก สามสิบห้า มาเป็นลบห้านะครับ นะ ทีนี้ตอนที่ลบผ่านวาล์วมาเนี่ย มันเหมือนกับ ตอนที่อยู่ตรงนี้ความดันมันสูงใช่ไหมครับ มันก็มีความดันบีบอัดให้มันคงเป็นของเหลวอยู่ได้ แต่พอมันผ่านวาล์วลงมาปุ๊บ ความดันมันตกลงนะครับ พอความดันตกลงปุ๊บ มันก็เลยไม่มีอะไรที่จะมาบีบอัดให้มันคงเป็นของเหลวอยู่ได้เนี่ย เอ่อของเหลวบางส่วนก็จะแฟลชนะครับ คือมันก็จะกลายเป็นไอแบบทันทีอะนึกภาพแบบของเหลวนะ ถูกอัดอยู่ในความดันสูงๆนะครับ ตรงนี้เนาะ พอพ้นวาล์วมาปุ๊บ มันเหมือนกับออกมาเจอที่โล่งอะ ออกมาเจอที่โล่งที่ไม่มีแรงกดดันอะ นั้นแรงไอ้น้ำยาแอร์บางส่วนมันก็จะเหมือนระเหยฟึบขึ้นมาเลย กลายเป็นไอ นะ เรียกว่าเป็น flash vapor มันก็เลยออกมาเป็นของผสมของเหลวกับไอตรงนี้นะครับ แต่ระดับพลังงานมันไม่เปลี่ยน เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นแค่วาล์วไง ซึ่งในทางทฤษฎีเราก็จะสมมุติว่าไม่มีการถ่ายเทความร้อนมาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็แน่นอนมันไม่ไม่มีงานมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นพลังงานที่เข้ากับพลังงานที่ออกต้องเท่ากันเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คืออธิบายลูปของอธิบายวัฏจักรของ vapor compression cycle นะครับ ซ้ำย่อหน้าเมื่อกี้อีกที เพราะว่า โอ้โห ตรงนี้เขาอธิบายรวบรัดมากเลยนะครับ